ปีหน้าสัจธรรมจะปรากฏ เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์จะหลอมรวมดวงใจด้วยจิตศรัทธา ส่งให้เกิดอนุสรณ์สถานของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เพื่อเป็นปูชนียสถานแห่งการเรียนรู้ชีวิต พร้อมร่วมพิธีตอกไม้มงคล สร้างรากฐานปัญญานันทานุสรณ์ในสัปดาห์อาจาริยบูชา 105 ปีชาตกาล น้อมกราบสรีระก่อนสลายสรีรธาตุหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ในวันที่ 6-11 พฤษภาคมนี้ ณ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดโทร 02-583-8845